เรากำลังขยายทีมเพื่อให้ลูกค้าได้รับบริการที่มีคุณภาพและรองรับลูกค้าได้ครอบคลุมมากยิ่งขึ้น ถ้าคุณเป็นคนที่มีความฝันอยากจะพัฒนาตัวเองอยากมีรายได้ที่มั่นคงและเติบโตไปด้วยกัน ตอนนี้เราเปิดรับสมัครหลายตำแหน่งไม่ว่าจะเป็นที่ปรึกษางานขาย support sales ทีม Delivery Car ทีม Car Care และช่างศูนย์บริการ ถ้าคุณอยากที่จะเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งกับเราสมัครด้วยตนเองได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท มงคลคาร์เซ็นเตอร์ ดอท คอม มาร่วมขับเคลื่อนทีมสร้างผลงานสู่เป้าหมายไปด้วยกันแล้วพบกันนะครับสวัสดีครับคุณผู้ชมครับอยู่กับส.ศักดาที่เดียวที่เดิมที่มงคลคาร์เซ็นเตอร์อุบลราชธานีวันนี้รีวิวรถมือสองนะครับจริงๆลองเปลี่ยนแนวดูบ้างนะครับจริงๆผมก็จะถนัดในเรื่องของรถไซส์ใหญ่นะครับพวกออฟโรดพวก พี พี วี เอส ยู วี แต่วันนี้เห็นว่านะครับได้ ACV สามสิบ มานะครับซึ่งเป็นอาจารย์ของอาจารย์ของผมในวงการรถมือสองนะครับท่านได้เอามาขายให้ และผมก็ได้เช็คประวัติรถมาเรียบร้อยแล้วนะครับถือว่าเป็นรถที่ประวัติดีแน่นอนนะเราพูดถึงหน้าตานะครับหน้าตาของ Toyota Camry เองเนี่ยนะครับก็ในของทุก segment นะครับโดยเฉพาะตัว ACV สามสิบ เนี่ยก็คือมาในลุคของลุคผู้นำซึ่งแน่นอนเป็นรถของผู้บริหารหน่วยงานองค์กรทั้งภาครัฐภาคเอกชนก็จะใช้เป็นรถที่รับนายพูดง่ายๆรับนายรถประจำตำแหน่งอะไรประมาณนี้ซึ่งคันนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับนะต้องว่าอาจารย์ของผมเนี่ยเอามาขายให้คือมันเป็นรถเดิมรถประจำตำแหน่งของกรมประชาสัมพันธ์นะครับฉะนั้นแล้วในเรื่องของความสวยประวัติดีคันนี้ผมก็เลยถือโอกาสมาเล่าให้ฟังด้วยตัวเองนะครับเพราะเป็นคนซื้อมาเองแล้วก็มารีวิว confirm ให้กับคุณผู้ชมที่ต้องการเล่นหาตัวนี้อยู่นะครับเล่นหาตัวนี้อยู่ว่าสภาพเป็นยังไงแบบไหนก็เลยจะมาเล่าให้ฟังนะตัวนี้เป็นปี สองพันสาม นะครับเป็นปี สองพันสาม ก็ ACV สามสิบ ก็ สองพันหนึ่ง ถึง สองพันหก มามามาเช้งอยู่ตัว สองพันหก นะครับถ้าพูดถึงคู่แข่งของเขาก็จะมีตัวไหนอ่ะมี จี เจ็ด ใช่ไหม Accord จี เจ็ด แล้วก็ Nissan Teana แล้วก็ตัวนี้แหละนะครับที่เป็นอย่าว่าคู่แข่งเลยเป็นคู่เปรียบดีกว่าเป็นคู่เปรียบดีกว่าเพราะว่ารุ่นย่อยมันค่อนข้างเยอะนะครับตัวนี้เป็น สองจุดศูนย์ นะครับเป็น สองจุดศูนย์ สองจุดศูนย์ อี นะครับเครื่องยนต์เบนซิน หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด ซีซี ตัวนี้ และก็ที่สำคัญคือรถพวกนี้เองเนี่ยนะครับที่ผมบอกไปคือเป็นรถของของหน่วยงาน คือไม่ติดแก๊สอยู่แล้วนะครับเพราะว่าไม่น่าจะมีค่าน้ำมันนะคิดว่า แต่ <laughs> ก็จริงๆก็จริงๆก็เป็นแบบนั้นแหละนะครับด้วยเขาเรียกว่าด้วยประวัติที่ชัดเจนนะครับ body โครงสร้างต้องบอกว่านะครับคือ เดิมสนิท นะครับเดิมแน่นอนนะครับสีเสือภายนอกอาจจะมีการเก็บมาบ้างตามอายุการใช้งานนะครับเพราะว่า ราวๆเท่าไหร่อะ เกือบยี่สิบปีอะนะครับสิบแปด สิบเก้าปีผ่านมา คือได้สภาพนี้นะครับถ้าใครเล่นหาเจ้า ACV สามสิบ เนี่ย ต้องว่าหาตัวเปรียบยากนะ นะครับทั้งสภาพรถประวัติรถ นะห้องคงห้องเครื่องดู การดูแลบำรุงรักษาคือคือชัดเจนอยู่แล้วเวลาขายทอดตลาดหรือประมูลจากหน่วยงานมาเองเนี่ย คือรถส่วนใหญ่คือจอดไม่ได้ใช้ นะครับมันก็เลยเอามาเก็บงานดูแลรักษาคือค่าเสื่อมมันอาจจะไม่ได้เยอะเพราะไม่มันไม่ได้ใช้งานหนักซะทีเดียววิ่งแบบวิ่งจ๋าเลยนะนะครับเพราะว่าคันนี้เองผมดูเลขไมล์แล้วเนี่ยไมล์อยู่ สองแสน กว่าโล นะครับก็ถือว่า ในระดับต่ำเลยนะปกติเท่าที่ผมเคยขายเนี่ยไมล์สามถึงห้าแสนนี่เป็นเรื่องปกติแล้วสำหรับตัวนี้นะครับตามปีมันอะนะครับตามปีมันตัวนี้เป็นเครื่องอตัวเล็กนะนะครับ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด ซีซี หนึ่งร้อย สี่สิบสี่ แรงม้านะครับตัวนี้ถ้าใครต้องการเล่นหาตัวที่แบบ คือไม่ได้ไม่ได้กินเหมือนกับเครื่อง สองพันสี่ หรือเครื่อง สามจุดศูนย์ ในตัวอ่า Accord จี เจ็ด นะตัวนี้คือตอบโจทย์นะตัวนี้คือตอบโจทย์กลาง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 นะครับกลางกลาง ในเรื่องของความเดิมคือรับประกันให้นะครับทั้ง ภายนอกภายในเองเนี่ยนะครับรับประกันให้ว่าไม่มีชนนะครับงานสีมีเก็บการเก็บตามการใช้งานนะครับร่องรอยตำหนิอะไรต่างๆเนี่ยคือ เราเก็บให้น้อยที่สุดเพราะว่าเรามองดูว่าคันนี้เองเนี่ยสภาพคือสวย นะครับสภาพคือสวยสภาพยางยังใช้ได้นะครับ Maxxis ปี สิบเก้า นะครับปี สิบเก้า สองหนึ่งห้าห้า อาร์ สิบเจ็ด พร้อมใช้ แน่นอนถ้าเป็นตัวตัวนี้ สองจุดศูนย์ อี ก็จะเป็นภายใน เป็นเบาะผ้านะครับ เป็นเบาะผ้าคิดดูนะถ้าว่าถ้าใช้ไม่รักษาหรือไม่ใช่รถที่มีคนดูแลเป็นประจำเนี่ยนะครับ คือภายในจะดูไม่ได้เลยนะ นะครับภายในจะดูไม่ได้เลยคือมันจะติดโซมมากแต่ครั้นี้ต้องบอกว่าผมมาผมยังไม่ได้ทำอะไรนะแค่ล้างนะครับแค่ล้างดูดฝุ่นฟอกภายในนิดหน่อยนะครับภายในคือมาแบบนี้เลย มาเดิมๆเก็บเก็บงานมาค่อนข้างสวยนะครับเก็บงานมาค่อนข้างสวย นะครับ ดูแลรักษาดีแล้วก็ สตาร์ทเครื่องยนต์นะครับ ก็จะมีตัวที่ทำมาเพิ่มนะครับก็จะมีกระจกมองหลังตัดแสงนะครับมีกล้องหน้าหลังแถมให้ตัวนี้นะครับแล้วก็มีไพโอเนียที่ติดตั้งมาเพิ่มนะครับเพราะว่าจะบอกว่าจะใช้ตัวเดิมมันก็ <laughs> กระไรอยู่นะครับมันก็จะโบราณหน่อยนะครับก็เป็นยุคแรกๆนะที่ใช้ รถ D segment นะระดับ D segment ที่เป็นพวก Air Digital นะครับถ้าเป็น Air Digital ตัวนี้นะครับ แล้วก็เลขไมล์ที่ผมบอกเมื่อสักครู่นี้ไมล์ สองแสนสองหมื่น สองแสนสองหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า กิโลเมตร และก็ไม่ติดแก๊สนะครับ บอดี้โครงสร้างรับประกันความเดิมให้ นะครับรับประกันความเดิมให้และถามว่าสอ รถสภาพอย่างนี้นะครับประวัติดีอย่างนี้เล่าให้ฟังแล้วว่ารถเป็นยังไงนะครับรถของ รถเดิมของกรมประชาสัมพันธ์นะครับรถผู้บริหารประจำหน่วยงานสภาพก็ต้องนิ่งๆอยู่แล้วนะครับดูภายในนะครับให้ดูภายในตัวเบาะด้านหลังเลย เบาะผ้าเนี่ย ถ้าใช้ไม่รักษานี่โอ้โหซักยังไงก็ไม่ขึ้นนะครับเพราะผมเจอมาหลายรุ่นหลายคันแล้วเพราะว่าเราทำรถมา เราก็น่าจะรู้อยู่แล้วนะฮะบางบางคันคือ จำเป็นต้องเอาไปไปหุ้มเป็นเบาะหนัง แต่นี่คือตรงตรงสเปคตรงเกรดรุ่นของเขาเลยคือ Toyota Camry สองจุดศูนย์ อี ปี สองพันสาม หรือว่าปี สี่หก นะฮะตัวปี สี่หก ใครต้องการเน้นรถสวย สภาพดีประวัติดีผมขายในราคาเพียง หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท นะครับจริงๆราคามันอยู่ประมาณนี้นะครับแสนแสนแสนต้นแสนกลางแสนปลายประมาณนี้แต่ผมว่าราคาที่ผมตั้งตัวนี้กับสภาพรถประวัติรถ นะกล้าท้าพิสูจน์ เพราะว่าไปขับมาแล้วนะครับไปขับมาแล้วทั้งระบบแอร์นะครับเครื่องยนต์เกียร์ช่วงลงช่วงล่างนี่คือผ่าน ในระดับในระดับคลาสเดียวกันผมไม่ได้บอกว่าจะเป็น ให้มันสมบูรณ์ perfect เหมือนรถใหม่ๆเลยมันก็ไม่ใช่แต่ถ้าเทียบในระดับ segment ระดับคลาสเดียวกันผมว่าคันนี้ใช้ได้แนะนำนะครับแนะนำเพราะผมพูดในฐานะที่ผมเป็นคนซื้อรถด้วยนะครับมาเป็นคนที่ซื้อรถด้วยไม่ได้ว่าเชียร์ขายอย่างเดียวนะครับ ดีคือว่าดีนะครับตำหนิคือว่าตำหนิเพราะว่าอย่างตัว Toyota Camry เองเนี่ยนะครับ ACV สามสิบ หรือ ACV สี่สิบ เองเนี่ยผมว่ามันเป็นรถที่เขาเรียกว่า timeless design นะครับเป็นรถที่ออกแบบมาให้ทันสมัยอยู่ตลอดเวลา ไม่เก่าไม่โบราณนะครับใครขับก็ได้นะครับวัยรุ่นขับก็ดีนะครับผู้ใหญ่ขับก็แจ๋วนะครับนะ ต้องบอกว่า คือออกแบบมาดีทันสมัยอยู่ตลอดเวลาไม่ตกยุคไม่ตกพศและก็จับต้องได้นะนะครับ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทถามว่า ซื้อสดได้นะครับซื้อผ่อนก็ได้อยู่แต่ว่าอาจจะจัดไฟแนนซ์ได้ไม่ค่อยเยอะนะครับอาจจะดาวเยอะหน่อยอะไรประมาณนี้ก็ต้องต้องแจ้งให้ทราบในคลิปเลยเนี่ยนะครับ แต่ว่าไม่ไม่เคยติดแก๊สนะครับเครื่องมือแม่แรงยางอะไรคือยังอยู่ตำแหน่งที่มาจาก เดิมๆนะครับ เดิมๆมาจากโรงงานนะไม่ได้ติดแก๊ส สภาพดีประวัติดี ใครที่ต้องการเล่นหา ตัวนี้ Toyota Camry ACV สามสิบ ผมมีมาให้เลือก หนึ่งคันนะครับ <laughs> ช้าไม่ทันแน่นอนนะครับช้าไม่ทันแน่นอนสภาพอย่างนี้ประวัติอย่างนี้ส.ศักดานำมา confirm ให้รับรองว่าไม่ผิดหวังใครสนใจก็ติดต่อเข้ามาที่ ศูนย์ เก้า เก้า เจ็ด ห้า เก้า หนึ่ง เจ็ด เจ็ด เก้า นะครับ ศูนย์ เก้า เก้า เจ็ด ห้า เก้า หนึ่ง เจ็ด เจ็ด เก้า นะครับอาจจะต้องโทรสายตรงมาเลยเพราะบางทีไลน์ตอนนี้ผมแก้ปัญหาอยู่นะครับมันจำกัดการเพิ่มเพื่อนอยู่ก็ต้องขออภัย เอฟ ซี ขออภัยลูกค้าด้วยนะครับคืออาจจะแชทคุยกันได้แต่อาจจะกดเพิ่มไม่ได้นะครับแต่ว่าถ้าโทรสายตรงมาจองก่อนมีสิทธิ์ก่อนนะครับจองก่อนมีสิทธิ์ก่อนสภาพอย่างนี้ผมบอกเลยว่าผมกล้าการันตีให้ว่ารถผมไม่มีชนและก็ไปส่งให้ได้ทั่วประเทศนะครับ ระยะทางที่ไหนจะไปอยู่กับใครแบบไหนยังไงก็ นะครับพร้อมซื้อพร้อมขายพร้อมโอนทันที ซื้อรถมือสองรถเก่ารถปีเก่าแบบไม่ต้องวัดดวงกับส.ศักดาที่มงคลคาร์เซ็นเตอร์ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับช่องรถมือสองมงคลคาร์เซ็นเตอร์อุบลราชธานีนะครับช่อง YouTube Channel ที่จะรีวิวเข้าใหม่ทุกวันทุกๆสัปดาห์นะครับหรือคันไหนที่เป็นเรื่องแปลกใหม่บางทีผมอาจจะไม่ได้ค่อยมาพูดรถ กลุ่มนี้นะครับรถกลุ่มพวกรถเก๋ง D segment หรือรถ eco car หรือรถพวกซีดานต่างๆผมอาจจะไม่ได้ค่อยมาพูดแต่คันนี้คือผมซื้อเข้ามาแล้วผมเออมองว่ารถสภาพมันดีประวัติมันดีแล้วก็อาจารย์ของผมเอามาขายให้ก็เลยอยากจะมาเล่าให้ฟัง confirm ให้ฟังก็ต้องขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท Toyota Camry สองจุดศูนย์ E ปี สองพันสาม หรือว่าปี สี่หก ACV สามสิบ คันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ